ในละครเรื่องสะพชยเจ้าสัวว้าอย่างนี้หนุ่มมิกหวานใจสาวเบน์ก็ต้องปิดตาด่วนค่ะนึกว่าจะบูปะชาดากันอย่างเดียวในละครสะพชยเจ้าสัวเปิดกล้องพระเอกตุ้ยเกตกมนกับนางเอกเบนส์พรชิตากลับนำเสนอฉากเลิฟซีนกลางทุ่งกันซะง,งั้นค่ะเมื่อทั้งคู่เกิดไม่ถูกชะตากันตั้งแต่แรกเห็นโดยสาวเบนส์คิดว่าเป็นในทุนหน้าเลือดคิดรูปที่ดินของชาวบ้านร้อนถึงต้องออกโรงมาต่อว่าและวิ่งขับไล่กันอีรุงตุงนาง จนล้มกันไปทั้งคู่จูจุ๊บกันแบบไม่ได้ตั้งใจฉากนี้หนุ่มตุ้ยกลับบอกว่าไม่คุ้มเอาซะเลยค่ะก็ไม่ได้คุ้มโดนงล่อยโดนถีบทั้งลงคู่แล้วก็โดนมดแดงด้วยใช่ฮะตอนนี้เรารอน้องมดอยู่น้องมดครับน้องมดต่ตรงยูโทเปียครับตรงราม9าความรุนแรงและความซาดิสของนากเอกซึ่งก็ต้องรับกันไปนะครับบัตรมีจริงหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปขึ้นเรือยอช